เช้านี้อยู่ที่ อโรคยศาลวัดคำประมง อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ เป็นอ่างเก็บน้ำในประวัติศาสตร์และตำนานการพัฒนา ชุมชนของบ้านบัวและข้างเคียง อโรคยศาลวัดคำประมง ตั้งอยู่ที่วัดคำประมง อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็ได้รองรับและดูแล ในการกินการใช้การดื่มของ อโรคยศาล ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด คุณหมอสิริโรจน์กิติสารพงศ์ ก็ได้ชวนฤาษี เข้ามาร่วมทำกิจกรรมสังคม เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งประเทศ และทั้งโลกที่เดินทางมา ที่เห็นโดมเป็นเหมือนทรงหมวกนั้น เป็นอาคารที่ใช้สำหรับ ทำอเนกประสงค์มีการต้มยา และศาลาที่เห็น พระศิวลี ยืนตระหง่านอยู่กลางน้ำนี้ ก็เป็น ศาลาเล็กๆและก็มี บันไดมีสะพานทอดลงไป เป็นความรู้สึกที่สุขสงบมาก คนมาอยู่ที่อโรคยศาลวัดคำประมง คือคนที่มารักษาตัวบ้าง มาเป็นจิตอาสาบ้าง และที่สำคัญ เขามารักษาใจตัวเอง จากจิตใจที่อาจจะ อยู่กับความ หมกมุ่นของ สรรพสิ่ง แต่เมื่อคุณมาที่วัดคำประมงแห่งนี้ ธรรมชาติของอ่างเก็บน้ำนี้ และตลอดถึงน้ำจิตน้ำใจของผู้คน ก็จะทำให้ผู้ทุกท่านที่มา ได้รับแต่ความสุขสงบกาย สงบใจ และเป็นความสุขอันปรมัตถ์ ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด